ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีคนร้ายฆ่าแล้วเผารถยนต์เก๋งอำพรางคดีบนถนนสายเลี่ยงเมืองลพบุรีเบื้องต้นออกหมายจับผู้ต้องสงสัยแล้วสามราย ช่วงเช้าวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ลงพื้นที่ยังจังหวัดลพบุรีสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีทั้งนี้เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีคนร้ายขับรถประกบยิงหนุ่มเงินกู้วัย สี่สิบห้า ปีดับคารถเก๋งแล้วเผาอำพรางคดีซึ่งเหตุเกิดบนถนนสายเลี่ยงเมืองลพบุรีเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นการแก้แค้นขัดผลประโยชน์เรื่องธุรกิจมืดซึ่งความคืบหน้าได้พอจะทราบเบาะแสตัวผู้ก่อเหตุและมีการออกหมายจับแล้วจำนวนสามรายหลังจากที่คณะเดินทางมาถึงได้ตรวจสอบรถยนต์เก๋งที่ถูกนำมาจอดไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีซึ่งพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานกำลังเก็บหลักฐานต่างๆอยู่อย่างละเอียดอีกครั้งโดยพบว่ายังมีการพบหลักฐานที่คนร้ายใช้ในการเผาอำพรางคดีหลงเหลืออยู่ภายในรถจากนั้นนะครับได้เข้าห้องประชุมบนชั้นสองตึกกองกำกับการตำรวจภูธรเมืองลพบุรีซึ่งมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองลพบุรีและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีเพื่อรับทราบการดำเนินการสืบหาตัวคนร้ายและสาเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้โดยใช้เวลาในการประชุมประมาณหนึ่งชั่วโมงจากนั้นนะครับได้ออกยืนยันว่าจากนั้นได้ออกมายืนยันว่าจะสามารถติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนแล้วนำน้ำมันมาจุดไฟเผาเป็นการอำพรางคดีมีคนร้ายที่ก่อเหตุไม่ต่ำกว่าสองคนนอกจากนี้ยังได้พบว่ามีกล้องวงจรปิดที่สามารถพบเห็นรถคนร้ายที่ก่อเหตุในแนวทางการสอบสวนบางอย่างขอเป็นความลับเพราะว่าอาจจะทำให้คนร้ายที่ก่อเหตุไหวตัวทันแต่ถ้าหากผู้ที่ก่อเหตุคิดต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จำเป็นต้องใช้วิธีการป้องกันตัวเพราะคดีนี้มีโทษถึงประหารชีวิตครับ